สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับในรายการ Attack on gamer หรือเบสคุงนะครับ วันนี้คุณก็เห็นว่าทำไมทำไมเป็นอย่างนี้นะอ้าวโอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ map ของพี่ zelos Gamer นะครับผมโอเคนะครับ แล้วก็จะรีวิว map ให้นะครับผมโอ้ lag กันเลยทีเดียว จังหวะนี้ เข้าบ้านก็จะเป็นประตูอย่างนี้นะฮะ ต้องมีของอะไรเต็มเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรสเก็ตอะ เอาไว้เล่นนะครับ โอ้ของเต็มเลย โอ้ โอเคอันนี้ก็เป็นส่วน ข้างล่างนะครับเราจะไปดูข้างบนกันเลย ตรงนี้ก็เป็น เล้าหมูนะฮะ นะครับผม เป็นเล้ากันเลยทีเดียวนะฮะ โอเค อันนี้ไม่มีอะไรนะอันนี้ก็เป็น เอาไว้ดูเล่นนะครับโอเค เราก็ไปดูข้างบนกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นที่ดูวิวนะ ครับผมดูไม่เชื่อ อย่างสวย นะครับ อันนี้ก็ผมไปโหลดจากอะไรนะ Google บวกมานะ ก็พี่ซีล้อเขาทิ้งไว้ตรงนั้นนะ ก็เลยไปโหลดมารีวิวให้ทุกคุณผู้ชมนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น เชฟและ ห้องอาหารนะครับ ก็ชุดโอ้ชุดเต็มเลย ชุดเต็มเลย
เราพร้อมวิ่งเร็วเร็วเร็ว อย่าพลาดหยุดอยู่ตรงนั้น นายอีกแล้ววูดดี้ดีนะนายปลอดภัย
บัสเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ช้าก่อนฉันคือบัสไลท์เยียร์เป็นหัวหน้าหน่วยกู้ภัยที่นี่ไม่ฉันบัสไลท์เยียร์ฉันสิบัสไลท์ฉันบัสไลท์เยียร์
โอเคก็นี่ก็เป็น ใน บ้านนะครับผม
แล้วใครเป็นบัสตัวจริงล่ะ
ฉันสิอย่าให้ตัวปลอมหลอกนายเชิญฝึกเขาให้มีท่าทางเหมือนฉันทุกอย่างนายไม่รู้
นี่ก็เป็นรูมนะคะ
สัญชาตญาณฉันไม่เคยผิด โอ้เพื่อนยอดจริงๆเลยนะ ใครช่วยอธิบายให้ฉันเข้าใจหน่อย ใจเย็นไว้เรนเรนเจอร์ตีพฤหัสห้าสิบ
อืมอืม
หมายถึงปีคืน ใช่
ก็พี่เขาก็แต่งสวยดีนะคะ
งั้นเขาก็เชิญครับ ขอได้ชาฟาบอท
โหแหลกกันเลยทีเดียว
วูดี้ที่นี่อันตรายเราต้องไป
เอาขายได้ให้พิพิธภัณฑ์ในญี่ปุ่น ฉันรู้
นอนแป๊บหนึ่งนะฮะ
ไม่เป็นไรบัสที่จริงฉันก็อยากไป
ฮะจะบ้าหรือไง
คืองี้นะ ฉันเป็นนายอำเภอวูดดี้ที่หายาก และพวกนี้คือแก๊งเราอัพของฉัน
วูดี้นายพูดถึงอะไรเหรอ
โอ้
พูดอะไรเหรอวูดดี้เราอัพไงโอ้มันเคยเป็นรายการฮิตและฉันเป็นดารา
เย ดโด กันเลยทีเดียวเลยครับ
เห็นไหมดูสิดูฉันสิ นั่นไงฉัน
ฉันชักงงแล้วอ่ะ
บัสมันเป็นความดังระดับประเทศ สินค้าทั้งหมดเพิ่งถูกเก็บไป ในน่าจะได้เห็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงโยโย่บัส
เติร์ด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 
ฉันอยู่บนโยโย่
ตีทีที
เออ วูดี้เลิกเพ้อเจ้อไปกันได้แล้ว
อ๋อบัส
แล้วมันข้างในนะครับแล้วไปดูข้างล่างกันบ้าง
ฉันไปไม่ได้ ฉันทิ้งพวกเขาไปไม่ได้ เขาต้องมีฉันเพื่อไปพิพิธภัณฑ์ ถ้าไม่มีฉันเขาต้องถูกเก็บตาย
นะครับ
อาจจะตลอดไป
วูดี้นายไม่ใช่ของสะสม นายเป็นของเด็กเล่น
นี่นะครับ
นายเป็นของเล่น
อีกนานแค่ไหนล่ะ ถ้าตัวฉันขาดแอนดี้ก็จะเมินฉัน แล้วฉันจะทำยังไงฮะ บอกฉันสิ
เคยมีของเล่นตัวหนึ่งได้สอนฉันไว้ว่าชีวิตของเราจะมีค่าถ้าเราเป็นที่รักของเด็กๆ ฉันเดินทางมาเพื่อช่วยของเล่นตัวนั้น เพราะว่าฉันเชื่อเขา
นี่ก็เป็นโซนรอบๆบ้านแล้วครับ
ใครเสียเวลามาตาม
กลับกันเถอะพวกเรา แล้ววูดดี้ล่ะ เขาไม่ไปกับเรา
แต่แต่แอนดี้จะกลับบ้านคืนนี้
งั้นเราต้องรีบกลับไปรอเขาที่บ้าน
ฉันไม่มีทางเลือกแล้วบัส นี่เป็นโอกาสเดียวของฉัน
โอกาสอะไรวูดดี้ มองเด็กๆผ่านกระจกโดยไม่มีใครรักเราอะ ดีตาย
รอนี่ เราก็ไปกลับกันมาที่เดิมนะ เออโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแบบของพี่ zelos Gamer นะครับ
เยี่ยมมาก
โอเคก็ไปหาโหลดก็ได้นะครับ โอเคเลยผมก็ก็อย่าลืมกดLIKEกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โย
ถ้าสองเราร่วมใจไม่ไกลเกินฝันเพื่อ